Honda CT 125 รถสำหรับสายแคมป์ อันนี้ก็จัดของประมาณว่าออกไปตั้งแคมป์นะครับ ด้านบนสุดก็จะเป็นกระติกน้ำแข็ง ส่วนด้านล่างก็เป็นอุปกรณ์ยังชีพทุกอย่าง โต๊ะ เต็นท์ มีด เครื่องครัวอะไรจะอยู่ในลังอินเด็กใบ 60 ลิตร ใบล่างนะครับ ส่วนข้างหลังก็เป็นกระเป๋ากันน้ำของฟิลฟรีนะครับ ใส่ของที่มันน้ำหนักเบาๆ น้ำหนักโดยรวมที่บรรทุกนะครับ อยู่ที่ประมาณ 50 กิโลนะครับ บวกลบ 10 น่าจะได้ จากที่คำนวณคร่าวๆนะครับ สำหรับ CT 125 คันนี้ผมทำอะไรไปบ้าง ก็จะมีชุดแต่งของ Moto Skill นะครับ จะเป็นด้านหน้าตัวนี้ก็จะเป็นการ์ดไฟหน้า แล้วก็ตะแกรงไว้มัดของเล็กๆน้อยๆนะครับ เป็นเก้าอี้เสื้อกันฝนอะไรพวกนี้ ส่วนด้านล่างก็จะเป็นกันชนหรือว่าการ์ดกันล้มนั่นเองของ Moto Skill เหมือนเดิมครับ แล้วก็ติดไฟเขาเรียกอะไรอะสปอตไลท์หรือเป็นไฟตัดหมอกนั่นแหละครับ ตัวนี้จะเป็นแสงกระจาย เพราะว่าผมเอาไว้ เวลาไปในที่มืดต้องการเปิดต่อตรง ผมจะต่อตรงจากแบตไว้เลยนะครับ เพราะตัวนี้มีสตาร์ทเท้าไม่ต้องกลัวว่าแบตจะหมด แบตหมดก็สตาร์ทเท้าได้นะครับ นี่ครับ ไฟสว่างมากครับตัวนี้ ข้างละ 96 วัตต์ สองข้างก็ปาเข้าไป 192 วัตต์นะครับ ถือว่ากินไฟมากๆ แล้วก็ไม่ต้องเปลี่ยนแบตด้วย อันนี้ท่อก็ไปทำสีมานะครับ แล้วก็ยางเป็นกึ่ง ยางกึ่งวิบากของอะไรไม่บอกดีกว่า ประมาณนี้ครับ ถังน้ำแข็งฟรีๆ แล้วก็จุดที่ผมชอบที่สุด หมายถึงสำหรับถังน้ำแข็งตัวนี้ ก็คือ เวลาเราหิวน้ำ เราก็สามารถเอาน้ำดื่มมาดื่มระหว่างทางได้เลยนะฮะ ก็ได้ใช้บ่อยมากนะครับ ในกรณีที่เพราะผมเดินทางไกล ก็พอน้ำในแก้วหมดก็เอาน้ำจากด้านหลังมาเติมได้เลยนะครับ ส่วนหมวกกันน็อกก็จะเป็นหมวกกันน็อกแบบยกคาง เผื่อเวลาจะดื่มน้ำจะได้สะดวกครับ ยกคาง บางทีเปิดยกคางขับชิวๆ กันรอยตรงกลางก็จะเป็น ของ Moto Skill เหมือนกันครับ ตัวนี้ดีมาก มันกว้างแล้วก็มันเรียบ ใช้งานได้ดีมากสำหรับ อันชิ้นกลาง ส่วนอันนี้เป็นแร็คข้างไว้ติดถังน้ำมันสำรอง ตอนนี้สั่งไปแล้ว ยังไม่มา ของยังมาไม่ถึงครับ ส่วนด้านหลังตรงนี้จะเป็นกล่องเครื่องมือ ประมาณนี้ ก็ สำหรับ เวลาไปออก แคมป์ก็ ตัวนี้ผมก็ต่อตรงไว้เหมือนกันนะครับ เป็น ที่ชาร์จ 3 แอมป์ทั้ง 2 ช่องเลยครับ fast charge กันเลยทีเดียว อันนี้ก็เป็นกระเป๋าเอกสาร ก็ ประมาณนี้น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับ จัดของประมาณนี้ ส่วนการยึดหลายๆคนชอบถามว่ายึดยังไงสูงแบบนี้ มั่นใจได้อย่างไรว่ามันจะอยู่ เพราะผมใช้เป็นตัวกรอกแกรกนะครับ มันสามารถ ปรับให้ตึงได้ตลอดเวลาอย่างผมรัดรอบแรกใช่ไหมครับ ขับไปประมาณ 10 กิโล 20 กิโล มันก็จะมีความหย่อน มันเหมือนมันหย่อนไปนิดนึง ผมก็จะ ปรับอย่างนี้ได้เพิ่ม ประมาณนี้ นี่คือข้อดีของกรอกแกรก แล้วก็ตัวล่างก็จะเป็นแค่ตัวรั้งเชือกธรรมดา แล้วก็ใช้ยางยืด อีกหนึ่งเส้น เพื่อให้มันให้ตัวได้นะสำหรับกระเป๋า 40 ลิตรใบนี้ของ Feel Free ใช้ดีมากครับ หนามาก ผมชอบมาก กันน้ำได้ดี มากๆ ก็ที่เหลือก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับสำหรับรถ คันนี้ ถามว่ามีโปรเจกต์จะทำอะไรเพิ่มอีกบ้าง ก็ จะติด oil cooler นะครับ เพื่อระบายความร้อน แล้วก็เป็นถังน้ำมันสำรองอย่างที่ว่าไปตอนต้น แล้วก็ยังติดสปอตไลท์เพิ่มอีกหนึ่งดวง ด้านบนตรงใต้ไฟหน้าประมาณนั้นครับ เพราะว่าไฟตัดหมอกตัวนี้เหมือนที่ผมบอกว่า มัน 192 วัตต์ มันสว่างมาก สว่างจนไม่สามารถเปิดใน ทางปกติได้ เพราะว่ามันเป็นแสงแบบกระจายนะครับ ก็คือ สว่างกว่ารถไฟรถกระบะ ไฟรถใหญ่ๆอีกนะครับ มันสว่างมาก แล้วก็กินไฟมากเหมือนกัน แบตที่มากับรถไม่พอครับ ต้องไปหาตัวที่ ดีกว่านี้เพิ่มมา ผมว่าจะต่อแบตเพิ่มอีกสักใบหนึ่ง ที่อยู่หน้ารถนะครับ หมายถึง เพิ่มจากของเดิมไปเลยนะครับ เพิ่มเป็น2ลูกไปเลย เพราะว่าเวลาไปแคมป์จะได้ เอาไฟส่วนนั้นมาใช้ชาร์จโทรศัพท์ใช้ พัดลมอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ สำหรับรถสายแคมป์ ถือว่า feeling การขับลุยได้ดี ขับแล้วสนุก ไปไหนก็มีแต่คนมอง ไม่รู้มองที่ผม บรรทุกของเยอะหรือว่ารถหล่อกันแน่นะฮะ แต่สำหรับเจ้า CT125 คันนี้ประทับใจมากๆครับ ตอบโจทย์การ สำหรับสายตั้งแคมป์มากๆ หรือว่าออกไปชิลก็ได้นะครับ ส่วน อย่างผมเนี่ยบางครั้งก็ไม่ได้ออกไปตั้งแคมป์อะไรก็ เอากระติกไป1ใบ เอาไว้ข้างหลังแล้วก็เก้าอี้ไป1ตัว จะมัดที่แร็คข้างหรือว่าจะมัดที่ข้างหน้ารถก็ได้นะครับ หมายถึงเอาเก้าอี้ไปนั่งชิลที่ บรรยากาศดีๆ ก็ไปได้เหมือนกันครับ ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ก็ แนะนำรถกันไป เดี๋ยวคลิปต่อไปจะ ทำอะไรอีก อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็ต้องรอติดตามครับ